นี่ครอบครัวของพวกเรานะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ฟูจินะคะ
แบบนี้
ป้ามาดูสิ
ภูเขาไฟฟูจิ
เออภูเขาไฟฟูจิ
สวยไหม
สวยมากเลยอยากอยู่อย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลย
ดูนี่ดิ
เราอยู่ที่ทางขึ้นของวัดเชรุโตะนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับของ และนี่คือวิวยามเช้าของเราคือภูเขาไฟฟูจินะครับ
และนี่นะคะก็คือ รถโตโยต้าลูมี่ของเรานะคะ น่ารักมาก ได้ลองเป็นครั้งแรกนะคะกับโตโยต้าลูมี่ มีที่ญี่ปุ่น ที่เดียวนะคะน่ารัก เราจะเดินทางไปฟูจิกันนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ครอบครัวของพวกเรานะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ฟูจินะคะ
ฟูจิฟูจิฟูจิ
ใช่อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบข้างนะคะนี้เราก็มีการเช่ารถเรียบร้อยนะคะ นี่
เราขึ้นสะพานแล้วครับ
นี่กำลังขึ้นทางด่วนนะคะกำลังจะออกจากเมือง โตเกียวกินซ่านะคะ วันนี้เรา
ดูตึก
เอาของไปวางที่โรงแรม
ที่เขาสร้างกันอยู่นะ
ครับ เราอยู่ที่โรงแรมโคโค่กินซ่านะคะ อันนี้เรากำลังจะออกจากโรงแรมนะคะ ไปที่ภูเขาไฟฟูจิกันนะคะ
ฟูจิอยู่ไกลมากเลย
อันนี้ก็คือสภาพบรรยากาศในเมืองนะคะ ในเมือง
ดูรถดิ
ใช่ โดยเราห้ามขับเกิน 40 นะคะ ตอนนี้เราก็ ขับอย่างช้าๆระมัดระวังนะคะ ว่าไงคะ จะพูดว่าอะไรคะ ไหนกุ้งมาพอ bye bye หน่อย
ป๊าป๊า
เนี่ย ใช่ค่ะป๊าขับรถอยู่ อย่างระมัดระวัง ใช่ ตอนนี้เราก็ไปอย่างช้าๆนะคะ Next stop ของเราก็จะเป็น ชื่ออะไรนะ
ไป
ชิโมโยชิดะฮอนโช Street นะคะเราก็จะไปเดินเล่นตรงนั้นนะคะ จะเห็นภูเขาไฟฟูจิชัดเจนนะคะ
มันได้
และนี่นะคะก็คือสภาพบรรยากาศของซากุระรอบเมืองนะคะ ที่full bloom เรียบร้อยนะคะ สวยมาก
ไฟเขียวไป
นี่ไงโตเกียวเกียวโต
มีแม่น้ำ
ริมแม่น้
ญี่ปุ่น
แม่น้ำด้วยสวยไหม
ญี่ปุ่น
ำกำลังจะเข้าอุโมงค์นะคะ
ริเวอร์
นี่นะคะเราจะเริ่มออกมาจาก โตเกียวแล้วนะคะจะออกไปนอกเมืองนะคะมุ่งหน้าไปที่ฟูจินะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบข้างนะคะ นั่นนะคะเราจะเห็น FUJI-SAN ไกลๆนะคะ จากตรงนี้เราก็จะมองในรถค่อนข้างเห็นชัดเลยนะคะแต่ว่า ใช่ตอนนี้กำลังจะออกจาก โตเกียวแล้วจริงๆนะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปที่
สวัสดีครับ และนี่เราก็ถึงจุดแวะพักนะครับ ที่กำลังจะเดินทางไป KAWAGUCHI-KO กันนะครับ นี่เป็นจุดแวะพักเรากำลังจะมาเติมพลังหน่อยนะหากาแฟกินกัน
ง่วงมาก
ก็ง่วงมากขับรถไปก็จะหลับไปนะครับ รถกับเต่าคลานมากแต่ละคน
แล้วก็เดี๋ยวซื้อขนมขึ้นไปบนรถเผื่อมีคนหิว
หาอะไรเขาเคี้ยวกันหน่อยจริงๆอีกประมาณสัก50 นาทีก็น่าจะถึงตัว checkpoint แรกของเรานะครับ ที่เราจะถ่ายรูปในย่านในเมืองของ KAWAGUCHI-KO กันนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวต้องถือกล้องไป
Number Lock
นี่ มีเท่าร้านนี้เหรอ
อ้าว
มีอะไรอีกปะเดี๋ยวเรามาเดินดูกัน
มันก็มี เดี๋ยวซื้อซาลาเปาไปให้ป๊า ป๊าเขาชอบกินซาลาเปามาก ไม่มีแล้วค่ะพี่ปอน หมดละ
หมดแล้วเหรอ
ใช่มันเป็นจุดแวะพักเล็กๆอ่ะแล้วก็
อะไรอ่ะ
อันนี้นะคะก็คือเสบียงของเรานะคะทั้งทริป 1,980 เยนนะคะ สวัสดีค่ะ และแล้วเราก็ถึง ฟูจิคาวาคุจิโกะนะคะ
เขานึกว่าน่าจะข้ามถนน
ใช่เราก็ถึงแล้วนะคะ เย้ กิโลค่ะพี่บอลตอนนี้
100 กว่าโลฮะ
100 กว่าโลประมาณ2 ชั่วโมงได้นะคะ นี่นะคะ FUJI-SAN อยู่ข้างหลังเราเห็นชัดมากเลย ดีใจมากเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไปให้ทุกคนดูนะคะ บ๊ายบาย ตรงนี้นะคะก็คือจุดที่ถ่ายรูปนะคะ ก็คือแยกตรงนี้เองนะคะ เนี่ยทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้หมดเลย และนี่นะคะก็คือภูเขาไฟฟูจิ FUJI-SAN
ฟูจิด้วย
จอดข้างใน
ว้าว FUJI-SAN
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้นของวัดเชรุโตะนะครับ ซึ่งเป็นวัด ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ของ KAWAGUCHI-KO นะครับกุชิโกะนะครับ เราก็อยู่กับทีมงาน อาพออากุ้งตรงนี้นะครับนี่
โอเคสู้
<laughs> แล้วก็ปานกับมาม้าที่กำลังจะขึ้นนะครับ มีทางขึ้น ชันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันไปครับ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบไปมาเลย
ตามมาเลย โอเค นี่ครับทางขึ้นสวยงามมาก รายล้อมไปด้วยซากุระ กระสาวชุดชมพูคนนี้ ก็จะมีสาวส้มอีกแล้วนะครับ
สาวส้มไปหมดเลย
อืม
เอาตรงเลยเร็วมากเลย
<laughs> โอเค ใครถึงก่อนเนี่ย โอเค เจอกันข้างบนนะครับ หลังจากเราขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอซุ้มแรกนะครับจะเป็นวัด นะครับ ที่เอาไว้ขอพรกันนะครับ นี่เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นกระบวยตักน้ำนะครับ เพื่อเพิ่มความบริสุทธิ์เอาไว้ดื่มได้ด้วย โอ้โห ล้างบ้างไหมเนี่ย
เอาแค่ล้างมือ หนึ่งสองสามตั้งใจ
Purify เพิ่มความบริสุทธิ์เพราะเราไม่บริสุทธิ์ <laughs> นะ นี่แล้วใส่นี่คือแถวขอพร เรายกมือไหว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ได้ let's go
วัดขึ้นไปได้นะ
รอครับไหนขึ้นไปพาขึ้นไปซิพาผู้ชมขึ้นไปซิ
ได้
ฮะปันพาเที่ยวจะไปไหนนะวันนี้
ขึ้นได้หมด
โอเค ปันพาเที่ยวพาขึ้นข้างบนเลยอ่ะเราจะเจอปันพาเที่ยวนะครับกำลังพาเที่ยวโดยการวิ่ง โอ้โหเหมือนเสื้อส้มข้างหน้าเลย นับถือใจเลยครับเนี่ยที่เขาบอกว่า อ่ะไปไหนละ จะแข่งกับน้องเหรอ ฮะไปพาเที่ยวแข่งกับน้องญี่ปุ่นเหรอ เหนื่อยไหมนี่น้องวิ่งเร็วเลยนี่เห็นไหม เป็นไงมั้ย นี่เขาบอกว่า <laughs> ไม่ยอมแพ้ ไม่รอหมาหน่อยเหรอ แม่หนูอยู่ไหนลูก ข้างบนก็จะมีซากุระนะครับเห็นไหม จะถึงแล้วจะถึงแล้วเนี่ย นี่ตรงนี้ข้างทางก็จะมีซากุระที่เริ่มร่วงโรยหมดแล้วนะครับ สองข้างทางสวยเหมือนกัน แล้วก็น้องปันนะครับที่ มีความพยายามมาก ในการเดินแล้วเหมือนจะหมดแรง โอเคเดี๋ยวอาจจะต้องอุ้มน้องปันขึ้นไป และนี่นะครับเราก็ถึงตัววัดเจดีย์แดงนะครับ เชทูโร นี่สวยไหม บรรยากาศรอบๆ และนี่คือวิวจากด้านบนนะครับแล้วก็คิวที่ต่อขึ้นไปถ่ายรูปกับ วัดเชตุโรและฟิวฟูจินะครับด้านนี้จริงๆนี้ฟูจิสวยมากนะครับเราถ่ายจากตรงนี้ก็ได้ นี่สวยไหม แต่ว่าอยู่ตรงนี้นะครับคิวที่ขึ้นไปเยอะยาวมาก เราเก็บบรรยากาศตรงนี้แค่แล้วกันนะไม่ไหวจริง
สวัสดีค่ะ
เริ่ม
ตอนนี้เราก็อยู่โรงแรม
ชุดนี้
Sunny Day Hotel นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าห้องเขาบอกว่าเป็น Luxury Hotel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าห้องเป็นยังไงตามมาดูกันเลย
ไหนปันพาไปดูซิห้องเป็นไง
ว้า
ห้องเล็ก
ว เดี๋ยวเข้าไปก่อน <laughs> ตอนนี้นะเราต้องถอดรองเท้าก่อนตรงนี้เลยลูก
ถอดรองเท้านี่เหมือนบ้านเข้าบ้าน
ถอดรองเท้าเสร็จไหม ตรงนี้นะคะก็มีตัวต้อนรับเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
ผู้หญิงมาแล้ว
นี่ ห้องนี้เราถึงทางแยกแล้วเราจะไปห้องไหนกันดีพี่ปัน
ห้องนี้เป็นห้อง
โอ้ เข้ามาก็จะเป็นอะไรห้องนอนเดี๋ยวเราเปิดข้างหน้ากันดีกว่า
ดูนี่ดิ ภูเขาไฟฟูจิมีทีวีให้ดู
ว้า
ด้วยนะ
ว
ห้องดูด้วย
มีทีวีให้ดู
มีอันนี้ให้ดู
มีเตียงให้นอน ตู้เย็น
มีตีนะ
แล้วก็นี่ค่ะวิวของภูเขาไฟฟูจ
ดูบ้านดิ
ิ เปิดยังไง อ๋อนี่
แบบนี้
ปันมาดูสิ
ภูเขาไฟฟูจิ
ภูเขาไฟฟูจิ เป็นไงบ้าง
ยังไงครับ สวยไหม
สวยมากเลยอยากจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลย
ดู นี่ดิ ดูต้นไม้ดิสิ
ยังไม่จบยังไม่จบเราเปิดตรงนี้ห้องนี้กันเร็ว
ห้องอาบน้ำนะคะ
ว้าวมีห้องอาบน้ำด้วย
เดี๋ยววิ่งได้
แต่
จะได้ได้
ร้อน ร้อนไหมป้าร้อนไหมร้อนไหมดูซิเย็นไหม
ไหนจับดิ โอ้ยกำลังดีเลย
จับตรงนี้เลยเลย
แล้วก็ในนี้ก็ห้องอาบน้ำนะคะ เทเลนมีสบู่แชมพูยาสระผมอะไรพร้อมเลยเปิดสิ
เปิด
เปิดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวล็อกข้างในโอเคเดี๋ยวเราเดินไปอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่านะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่
โอ้ทำไมชอบจังเลยเมียเนี้ย
ตอนนั่งแล้วเนี่ยไปเปิดเข้าไปซิห้องนี้มีอะไร
นั่งเลยอันนี้ห้องอาบน้ำนะครับ
อ๋อนี่ห้องแต่งตัว
ห้องอาบน้ำนะครับ
นกอยู่นะครับ
ล็อกอยู่เหรอเปิดได้ไหม
ดูเปิดไฟสิครับมีที่ซักผ้าเหมือนกัน
<laughs> ว้าวห้องแต่งตัวด้วยนี่
มาเข้าไปในนี้ดิ
เข้าไปทำไมนะ
มันมีที่เครื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูห้องสุดท้ายก่อนที่เรายังไม่เห็น มาดูซิห้องนี้มีอะไร
ห้องน้ำหรือเปล่า
ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนั่นเองนะคะ
ห้องสัวส้วม
ใช่ค่ะโซ
บ๊ายบาย
ไว้แบบว่ามีห้องนี้ด้วยที่เก็บเสื้อผ้า นี่ไง
สวัสดีครับและนี่คือเช้านะครับของวันที่เราอยู่ที่ KAWAGUCHI-KO นะครับกับโรงแรม Sunny Day Resort นะครับและนี่คือวิวยามเช้าของเราคือภูเขาไฟฟูจินะครับที่ใหญ่แบบ Big Mountain นะครับแล้วก็ซูมแบบพาโนรามาได้เลยนะครับเราสามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิแบบ360องศาจากห้องเราได้ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบนะครับที่อยู่หน้าโรงแรมเรานะครับก็จะเห็นภาพบรรยากาศที่เงียบสงบกับภูเขาไฟฟูจิยามเช้านะครับตอนนี้เป็นเวลา 7-8 โมงนะครับตอนเช้านะครับซึ่งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับก็บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบดีนี่คือโดยรอบนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่ามีซากุระอยู่หน้าโรงแรมด้วยครับเป็นไงสวยไหม มีคนมาตั้งแคมปิ้งตรงนี้ด้วยนะครับบรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ นี่ฟูจิของเราสวยไหม โอเค บ๊ายบายแล้วนะ Fuji and Sunny Day Resort นะครับ ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเรามาเที่ยว KAWAGUCHI-KO กันใหม่อีกรอบนึงนะครับ บ๊ายบาย
และนี่นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ Lake โมโตะนะคะ จากซุนิเดะ Hotel นะคะ
ก็เลยโชจิ
แล้วก็ไปโชจิ นะคะ Lake โชจินะคะ ภูเขาฟูจิก็จะอยู่รอบๆนะคะ ให้กำลังใจของเรา เรากำลังจะไปด้านหลังของภูเขาไฟฟูจินะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นวิวที่สวยมากนะคะ ไปดูกันเลย อ้าวอย่างกับภาพวาดเลยทุกคน ดูสิฟูจิเห็นชัดมาก
แต่ว่าตรงที่เราไปมันจะเป็นทะเลสาบที่มองเห็นฟูจิชัดๆ
เนี่ยดูดิ สวยมาก ว้า
นะโมนะโม
ว <laughs> โอ้ มีคนขี่จักรยานขึ้นมาด้วยนะคะ เยี่ยมมากเลย และทางขึ้นเขานะคะ ก็จะคล้ายอารมณ์ feel เหมือนขึ้นเขาไปเชียงใหม่นะคะ หน้านี้เป็นหน้าซากุระเนอะทุกอย่างก็เลยดูแบบว่าชมพูไปหมดเลย เนี่ย ชมพูแจ่มมาก ฟูจิ ตรงนี้นะคะ ถนนก็จะแคบลงเรื่อยๆนะคะ เราต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางนิดนึงนะคะ ถนนค่อนข้างเล็กเลยแหละ นี่ภูเขาสวยมาก
มีรถไฟ
แล้วเรากำลังจะเข้าอุโมงค์กันนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ลงมาถ่ายรูปกันบ้างนะคะ ว้าวฟูจิ
เอาออกมาแล้ว
เข้าอุโมงค์
ออกเลย
แล้ ว และนี้คือเรามาถึง ด้านหลังนะคะ สวยมาก ดูสีน้ำสิทุกคน สีแบบ พูดไม่ถูกอ่ะ น้ำเงินเข้มกึ่งเขียวเนอะ เออ สวยมาก ยาวเลยค่ะ ตรงนี้ส่วนใหญ่คนจะมาตั้งแคมปิ้งกันนะคะ แต่มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นฟูจินะคะ ฟูจิจะอยู่ด้านหลัง จะมีภูเขา โอบล้อมฟูจิอีกรอบหนึ่ง สวยมาก น้องปันแบบมองใหญ่ นี่นะคะ คนขับรถของเรานะคะ ผู้บริหารนะคะมาขับรถให้นะคะ <laughs> น้องปันบ๊ายบายหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เลคชูจิโกะนะคะ นี่ วันนี้เราจะพามาดูข้างหลังของ FUJI-SAN กันนะคะ ที่พักของเราเมื่อคืนเป็นของซูนิเดะเนี่ยจะเป็นด้านหน้าของฟูจินะคะ วันนี้เราก็มาดูด้านหลังของฟูจิกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่ทุกคนเป็นไงสวยมาก อันนี้ก็คือทะเลสาบที่ติดข้างหลังฟูจินะคะ ตอนแรกเนี่ยที่ดูในรีวิวเนี่ยก็คือจะมีซากุระเต็มไปหมดนะ ตอนนี้คือน่าจะร่วงหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น campsite นะคะ เราสามารถมาตั้งแคมป์ตรงนี้ได้นะคะ โดยคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาจอดรถนะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนมานั่งเก้าอี้ รับลม ที่หนาวมาก หนาวจริงๆนะคะ มีนกด้วย ไปนะคะเป็นอย่างนี้ อากาศดีเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า บ๊ายบาย
นี่เราก็กำลังจะกลับไปที่โตเกียวกันแล้วนะครับ ฟูจิมาส่งเราด้วย นี่คือคนขับรถตอนนี้นะ คุณแม่ เป็นไงครับเหนื่อยไหม
โอ้ยชิว
ขับรถเหนื่อยไหม
ถนนเขาขับโอเคนะ
คุณแม่ขับรถเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลย ถนนเขาค่อนข้างโอเคเลยนะ
จริงเหรอดี ดียังไงเอ่ย ฟูจิใหญ่มากลงไม่ได้นะครับ แล้วก็นี่คือคนข้างหลังเดี๋ยวเปลี่ยนกล้อง นี่คือข้างหลัง
บายเด้บายกล้องนะ
ไง
โอ้ ดูดิฟูจิก้อนใหญ่มาก
ดูนี่ดิ
อันตราย
ฟูจิมาส่งปันน่ะ